สบายดีจ้าพี่น้อง เปิดมาก็เห็นน้องกังนอนหลับอยู่พี่น้อง <laughs> แล้วก็ส่วนเอื้อยกุ้งเพิ่นก็โหฮ้อนบ่ล่ะ ฮะ พาเขาหน่อยไปซักยานี่เดี๋ยวเพิ่นสิไปซักยาเลยโดนเลยโดนเลย
มีหญิงหรือผู้ชายฮะ
ผู้หญิง โดนเจ็บอีกแล้ว <laughs> มาฮอดท่าหวยเพิ่นก็เฮ็ดทางอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดทางเพิ่นขุดหวยเพราะว่าหวยมันสั่นหลายเนาะ ตะลิงข่อยมันสั่นเพิ่นก็ขุด อันนี้บันโพนเพิ่นเฮ็ดเนาะตอนหันบันลาดเฮ็ด บัดนี้บันโพนมาเฮ็ดอีก ตอนนี้ก็ท่าอยู่พี่น้องรถก็ <laughs> เข้ามาแปลงทางเนาะ พูดรถจักรอยู่ผมก็มาเนาะอ่ะตอนนี้เพิ่นก็ติดรถเลยพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเราก็สิพาน้องซันดี้ไปซักยาหรือว่าเป็นวันเกิดของน้องกุ้งจ้าสบายดีลุงป่าในลูกวันเกิด เนาะวันเกิดน้องกุ้งพี่น้องเบิ่งปีกายบ่ได้จัดให้เพิ่นเนาะ งบบ่มีแต่ปีนี้ก็ อ่า พอมีก็สิจัดให้เพิ่นเนาะเพิ่นเนาะพอเพิ่นอยากเป่าเค้กคนน่ะเนาะอยากเป่าเค้กอยากกินเค้กเนาะสารพัดอยากกินเอออะ ก็เลยว่า เดี๋ยวแม่จัดให้เนาะ ว่าสิไปถามเบิ่งเค้กปอนด์หนึ่งเท่าใดเนาะปีกายก็ถือว่าแพงนะเอาเบิ่งปีซืนก็ถือว่าแพงนะ อากาเพิ่นก็ฮอดวันที่สิบสี่เดือนสิบสองเพิ่นก็สามปีแล้วเด้พี่น้องน้องกุ้งหันหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ลูกอ่าสามปีแล้ว <laughs> เนาะเดี๋ยวตอนนี้รถเฮาก็ลงห้วยนี่เขาเจ้าเฮ็ดทางอยู่จ้าพี่น้อง เนาะ นี่นางห้วย นี่พี่น้องมาฮอดร้านเค้กเลยจ้า นี่เนาะอันนี้มีหลายราคาอันนี้ราคาเท่าไหร่แม่ยาย อันนี้หกห้าเนาะอันนี้เด้ เก้าสิบโอ้อันนี้แสนสิบพี่น้องซึ่งนี่ก็แสนสิบคือกันนะแม่ยายนะแม่ยายเนาะ โอ้มีหลายหนาอยู่พี่น้องเนาะ มังละ โอ้โหเนาะ ราคา ซึ่งนี่มีแต่หลักแสนอยู่ถึงกับหกสิบมันได้ไหมอาหารอย่าจับไปสั่น อย่าจับ อันตรายอันตราย อย่าไปสีหนามันเด้อ ซาอันตรายจะเหลือเกไปจิบนาได้จิบใกล้ๆจิบใกล้ๆเอาตัวไหนบ่ เออย้ำออกก่อน เออวันเกิดไผ วันเกิดคอย เออ วันเกิดน้องกงเด้อลุงป้า เนาะบางปีกาบริการหายบ้านนี้ได้ไหมยาย
แสนสิบแสนสิบ
ตัวนี้แสนสิบ เอาตัวใหญ่นี่แหละสะ
เออสำคัญแล้วค่ะ
อืม
น้ามาเขียนแล้วนะเขียนมา
เอาตัวนี้เลยละเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้เนาะ
ไปได้ลูก
เนาะ เออ
คนไหนเด็ก
ตัวนี้ เอา ลดให้แน่ติ
ราคาขายแล้ว อาจจะสาม
อืมอืมอย่างงั้นบาทลงแต่ว่านี้เอาตัวนี้ตัวละ
แล้วมันจังได้สำนี
เออเอาตัวนี้เห็นนะอ่ะ
คือว่า
ซื้ออินเตอร์เกิดวันที่สิบสี่เดือนสิบสอง
อินเตอร์อีเลย
อินเตอร์
ลูกคนกับอินเตอร์นาย
อ๋ออินเตอร์ให้กัน <laughs> ซื้อหลินซื้อกุ้ง
คือชีพอะไร
วันที่สิบสี่เดือนสิบสอง ว้าว
เตอจะกินยาหรือว่าลูก่
นี วันที่สิบสี่เดือนสิบสองในกะทิ มา
กินค่ะเตอ
อึ๊บนี่อยากเบิงเนาะ
หัน
ลดหาพันเนาะ
ราคาขายแต่ละหันรูปอะไรดี
<laughs>
อาจจะขายแสนสาวอยู่ ว่าจะเขินแสนสาวอยู่นะ
หมดหมดเลย ชื่ออินเตอร์คือกันหรอจะกุยละอินเตอร์คนน่ะนะ
เออคนใหญ่นะฮะปี
โอ้ผู้ชายว่าผู้หญิง โอ้น่ะก็ชื่ออินเตอร์คือกันว่านั่นแม่ค้าหน่อยหั่นฮะ หายเนาะชื่ออินเตอร์คือกันนะ อ่ะมังแม่จ่ายเงินกัน แม่จ่ายเงินก่อนปุ่มเปล่ากับแม่เนาะคนน่ะผูกแกมันงามเนาะ <laughs> ตกแต่งว่าบ่ได้ตกแต่งหยังดอก เออแม่นแต่บางปีกายเฮ็ดคักเลยปีนี้ หมดงบเลยไง <laughs> เออ เออ ไปก่อนจ้าพี่น้องได้เค้กแล้วเนาะผู้ผู้ทาหาก็อยากหาแหละหอนแห้งพี่น้อง อ่าเดี๋ยวหาก็สิไปผมเบิ่งเบิ่งแดดพี่น้องเอ้ย ทางผมก็สิเป็นตลาดสุกมาเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวสักแค่ก็สิเมื่อสบายดีสบายดีลงป่ากันเนาะ พี่น้องให้อยากเป่าเค้กมื้อนี้เนาะแท้จริงวันเกิดเพิ่นมื้ออื่นอืมอีพ่อเพิ่นก็บ่ได้หนีอีพ่อเพิ่นอยู่เฮ็ดทางก็เลยมาให้เพิ่นเป่าเพิ่นสิกิน พี่น้องเพิ่นให้เพิ่นอยากกินเนาะพี่น้องเนาะอยากกินบ่ลูก เออเจอดีใจว่าลูกวันเกิด อาไฟน้องหันว่าน้องถึกซักยาน้องหายพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็บอกเล็กน้อยมาเป่าเค้กกินเค้กอยู่บัดนี้พอดี น้องบ่ม่วนน้องขายถึกซักยาอะร้องเพลง Happy Birthday ตบมือ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือตบมือเย้อ่ะป้าป้าวะนี่ ป้าเอ็ด เย้ตามมาตามมาเย้ ให้หลายอยู่ดีไม่แห้งเด้อ นี่ให้เจ้าหาแล้วให้อยู่ดีไม่แห้งนอบได้แม่บอกให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อกงเด้อ เฮียหนังสือให้แกงเด้อเด้อ โอ้ยเจินแห้งจะอยากกินแค่แห้งบ่หรอ แม่สิมาตัดเค้กให้กินเด้อ เนาะ แม่สิตัดเค้กให้ย้ำออกก่อนแม่สูดออกย้ำออกติหรอก แม่ตัดมาเอิญผลจากเปล่านี่แม่ตัดให้กินน้อยหนึงนี่หมอแม่เปล่าให้มาเอิญจังเอาหมูมาหลายๆมากินน้ำกัน มีแต่คนอยากพี่น้องน้องกุ้งก็อยากให้ยัง
ที่มันนี่ที่เอา
โอ้ยมีคอนซองมาพนซิตี้อยู่นะ โอ้ยสมาใจหลายแถวนี้มั้งไม่เอา
อียังนี่แม่นี่ นี่แม่ แม่อียัง
น้องอินเตอร์ได้จ้ะเด้อ
เอานี่ออกแม่อียังไง
ขนมเหรียญทอง